นะคะก็จะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูนี่เลยค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมของน้องๆเยาวชนนะคะในการรังสรรค์ค่ะนำ หมี่เบตงนะคะมารังสรรค์เป็นเมนูค่ะเป็นอาหารฟิวชั่นสูตรสร้างสรรค์นะคะพร้อมตอบโจทย์เชิงพาณิชย์ในอนาคตค่ะ ที่ศาลาภิรมย์ทัศน์เทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลานักเรียนนักศึกษาเยาวชนในพื้นที่อำเภอเบตงจำนวนสี่ทีมได้ร่วมกันแข่งขันทำอาหารหมี่เบตงคิดให้ล้ำทำให้อร่อยเพื่อร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอาหารพื้นบ้านส่งเสริมการท่องเที่ยวการจำหน่ายสินค้าชุมชนและกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะคะผู้ที่เข้าแข่งขันต้องรังสรรค์หมี่เบตงให้เป็นอาหารฟิวชั่นแปลกใหม่จากเดิมซึ่งแต่ละทีมนะคะจะต้องคิดค้นเมนูโดยใช้เส้นหมี่เบตงเป็นวัตถุดิบหลักรังสรรค์เป็นเมนูใหม่อย่างสร้างสรรค์จำกัดเวลาในการทำอาหารสองชั่วโมงค่ะแต่ละทีมนะคะมีสิทธิ์ใช้วัตถุดิบประกอบอื่นๆได้ตามความต้องการซึ่งคณะกรรมการค่ะจะมีเกณฑ์การตัดสินจากรสชาติอาหารความคิดสร้างสรรค์ในการใช้หมี่เบตงความสวยงามของการจัดจานและการนำเสนอความสะอาดและรวมไปถึงความเป็นมืออาชีพขณะทำอาหารและความเหมาะสมในการนำไปต่อยอดเชิงพาณิชย์สำหรับผลการแข่งขันที่ชนะเลิศค่ะได้แก่ทีมเบตงรูมอกีตอเสิร์ฟเมนูหมี่เบตงโรน้ำสลัดครีมซีฟู้ดเมนูหมี่เบตงซอสต้มยำสุดแดนสยามซึ่งกิจกรรมนะคะก็ได้รับความสนใจจากเยาวชนและผู้ปกครองตลอดจนนักท่องเที่ยวค่ะที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเมืองเบตงต่างได้เห็นถึงแนวคิดสร้างสรรค์ในการรังสรรค์เมนูได้สวยงามและมีความอร่อย